ทุกคนเริ่มต้นใหม่ได้เสมอครับ ไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรก็ตามนะครับ การคิดสั้นฆ่าตัวตายนั้นเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องครับ เพราะว่านั่นเท่ากับการหนีปัญหา ดังนั้นนะครับ ใครที่จะคิดฆ่าตัวตายเนี่ย มันไม่ดีครับ แล้วก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ ในเรื่องราวที่เกิดขึ้นณตอนนี้ ปัจจุบันนี้ คนเราล้มเราอย่าไปข้ามเขาครับ เราต้องดูว่าเราจะเป็นไงต่อไป สิ่งที่เรียกได้ว่าความยุติธรรมนั้น บางทีแล้วทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว มันเป็นเรื่องจริงนะครับ ผมไม่ชอบการซ้ำเติมใคร แล้วก็ไม่ชอบสิ่งที่มาทำให้เรารู้สึกแย่ ดังนั้นเรามาร่วมกันสร้างสังคมดีๆกันเถอะครับ ขอบคุณที่เข้ามาฟังนะครับ